โอ้ยละกาบเอ้ย กราบนมัสการทาน โพธิญาณ ดังกล่าวเดลยา แล้วบัดนี้ ไหว้พระเจ้าใหญ่ ยกขาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกคู่บาน โอ้ย ขอพรทาน อยู่เจริญโอ้ยเดลยาย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยละนาม มาบัดนี้สรวิทย์ขอก้าวเรื่องเบื้องบอนตอนศักดิ์สิทธิ์ วัดหนองคอนอันเรื่องฤทธิ์อยู่ฝั่งของดอกหิมน้ำ ใส งามงามลมตองฟองไหลมาเย็นสวย สวย คนก็ไหลลังเข้ามาเต่าแม่นซื่นสม มาคุกเข้ากราบกลมพนมนั่งขอพรเด้อพี่น้อง ไผมาวอนก็เป็นจริงทุกสิ่งแนวหมายไว้ ผู้มีความโอ้ยเจ็บไข้ ไอ้ข้ายื้อก็เศร้าสวงทุกใหญ่หลวงสิผ่านพ้นจนเกี่ยงคู่สู่อัน ขอแต่ว่าเจ้า นั้น ขอแต่ว่าเจ้านั้น ตั้งอยู่ในธรรมขลำในของศีลบ่กินสุราเรา บ่เมาไม้กายกลัว นำเจ้าหัวผัวเพิ่นพุ่นแล้วอยู่ในศีลข้อ ห้าสัญญา ไว้บ่ลวงของ ขอเชิญเด้อพี่น้องมากราบคารวะ มาขอพรนำพระให้สุมกายนอหายหอน ยามเมื่อสังขารคอนโลกามันบังเบียดสิกุมเขียดก็บ่ได้สิแพงไว้ก็บ่เป็น แม่คำเอ๋ย บ่แม่นแนวเล่นเล่นขอพรเพิ่นเจริญเอา เข้ามาอธิษฐานเอาให้มั่งมีนอดีด้วย คนสวยสวยก็สิงามนอไปเรื่อย มีบุญ มีเสน่ห์ดอกคำเอ๋ยไผ่โงเงสอบเลือน คันเอ้ยแนวนั้นก็อย่าลืม ให้พากันมาไหว้ มาขอพรอย่านอนอยู่เบิดสู่คนสู่ผู้ยังสิได้ดังประสงค์ พุทธองค์ มีญาณกา คนพวมมาไหลยาว ยาว พระเจ้าใหญ่ยกขาวตั้งอยู่แคมฝั่งน้ำ หากมีแท้ แต่บนเดียว วัดหนองคอนท่อนั้น บอนอื่นบ่ปรากฏพุ่นแล้ว ไผมาเอ็นกะงามงดซื่นสมโอ้ยยอยอง พระเน้นเนาโอ้ยในห้อง วัดหนองคอนพร้อมหลวงปู่อยู่คอยตอนรับเจ้าแรงเศร้ากะบอนี ผู้มักลอตเตอรี่ก็มีอยู่นอหลายหลวงคุณแล้ว เอาแต่ดวงไผ่มันสิว่ากันไปตามเรื่อง ให้มาบนบานวาย ให้หายเมาโอ้ยเศร้าสวงคุ้มควงเหนือและใต้ไก่ไก่เพิ่นกะมา ขอพรจากนอฟ้า พระเจ้าสายกข่าวคุณแล้ว จากคนไทยคนลาวอยู่ฝั่งของหากน้องหล่น เป็นมงคล กับโตเจ้า ครอบครัวเฮากะเฮืองเออ พอคำเอ่ยพวกแม่ป้าพ่อลุงได้พรจากพระเจ้าความเศร้ากะห่างเหินสรวิทย์ผู้เอิน โอ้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  โอ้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 ยโอ้โอ้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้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  มาบัดนี้สรวิทย์ผู้เอิญพ่อแม่มาขอพร วอนท่านมาทำบุญเมื่อลุนสิรวยหล่น เอากุศลนอไปไว้ อยู่ในใจ ให้ผุดพอง ให้ใส่ซองสะอาดเกียงเมียงเมียงเหลื่อมอยู่สุยาม ขันเปรียบใสแม่น้ำก็คือดังทะเลหลวงพุ่นแล้ว บ่มีแนวมาขวงให้คุณมัวนอขัวสาย เก็บเอาดวง นอไป ไหว ใจ กายน้อมเข้าใส่ เก็บเอาดวงดอกไม้ไปไหว้นอพระธรรม เทพดาอยู่กำทั้งสี่ทิศจักรวาลเด้อพี่น้องผู้เบิ่งแยงสงสารโลกคนนอทั้งไต สิลงน้ำเฮาไว้ ในบัญชีมีสื่อเด้อแม่เด้อ ว่านับถือเสื่อมันคำพระท่านนั่นอีหลี เว้นกรรมทำตั้งแต่กี้ ก็สิคอยน้อหายไปพุ่นแล้ว ปรารถนาแนวใดสิลังมาโอ้ยห่มทอน ได้คือวอนคือเว้า สิเอาอย่างก็ให้ วาง สร้างไว้โลดเด้อแม่ป่า โอ้ย บุญสิได้ แก่ผู้ทำโอ้ยเดละยาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยละนาง